วัดเขาสารพัดดีอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท นู่นไปต้นแดดนู่นพี่นุช
ไหนแดดแดดอ่ะ
ได้ถ่ายรูปไง
แดด
แค่อะไรแล้วเนี่ย ไหนนี่ เนี่ยเอามา กินแล้ว จอมหรอก
เอาผักเลย
เก็บ
เอาผักอะไรให้มันกินด้วยนะ
นี่ มากินแล้ว
มาแล้ว
มากินแล้วนี่กวางนี่เห็นว่านี่เนี่ยกวางนี่
ถ่ายยังถ่ายยัง ถ่ายยัง
เนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย ถ่ายอยู่เนี่ย เนี่ยแฉะเว้ยผักกาดนี่จะผักอะไร
ไม่กล้ากินถ้าเราอยู่
นี่โอ้ยก็ตกใจเว้ย วัดแก้วสารพัดดี เอ้ยไม่ใช่ดิวัดเขาสารพัดดีไม่ใช่แก้ว นัวลูกกวางเต็มเลยหน่อยแอด ชี้มันตกใจเลย นี่กวางเต็มเลยเป็นฝูงนี่ นี่เป็นไงเคกกันแล้ว โอ้ยเยอะ ไม่มีแล้วหมดแล้ว แค่นี้แหละให้มันที่นี่ให้หมดเลย
อันนั้นมาทั้งถุงเลย
เอามังถุงเลย
เยอะอ่ะ
เยอะตัว
บอกแล้วไม่พอหรอก
เป็นร้อยเลยอะตรงเนี้ย
กระจัดกระจายมั่งเพราะว่ามันจะได้ไม่รวม
ใช่เยอะ
7 ตุลาคม 2561
บางทีกันมันก็ไม่ค่อยชอบกินมันผิดกัน